4 สมุนไพรสุดเจ๋ง ลดความดันโลหิตสูงได้ผลชะงัก ปัญหาความนี้มีคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว เรามาฟังกันเลย ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยความดันโลหิตสูงเป็นภาวะที่เราจะต้องระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาของอะไรคะ อัมพฤกษ์อัมพาตเรามาฟังเลย 4 อาหารที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงนั้นมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลย ข้อที่ 1 บัวบก บัวบกพี่ปลาบอกเลยว่าอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่น วิตามิน B วิตามิน A วิตามิน K แคลเซียม แมกนีเซียม โดยบัวบกมีสรรพคุณต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแก้อาการอ่อนเพลีย แก้ร้อนใน บำรุงสายตา ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยรักษาโรคเบาหวาน อีกทั้งพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่ารักษาความดันโลหิตสูง วิธีการทานเหรือคะก็คือนำต้นสด 1-2 กรัม เรานะต้มกับน้ำดื่มแทนน้ำชาหรือรับประทานสดๆร่วมกับมื้ออาหาร สุดยอดจริงๆเลย ผัดไทยเป็นสิ่งที่เราทานบัวบกแล้วสุดยอดอร่อยมากๆ 2 กระเทียม กระเทียมดีอย่างไรมาฟังพร้อมพี่ปลาเลย แน่นอน กระเทียมพี่ปลาบอกเลยว่ากระเทียมมันดีต่อร่างกายของเรามากมาย กระเทียมดีอย่างไรหรือเรามาฟังกันเลย สรรพคุณต่างๆมากมายของกระเทียมหนึ่งในนั้นคือช่วยรักษาโรคความดันโลหิต โดยวิธีการรับประทานให้ซอยกระเทียมสดประมาณครึ่งช้อนชา รับประทานพร้อมอาหารวันละ 2-3 ครั้ง หรือเราจะรับประทานสดหลังมื้ออาหารก็ได้ แต่ไม่ควรรับประทานตอนท้องว่างเพราะกระเทียมมีฤทธิ์ร้อน มันจะแสบร้อนกระเพาะค่ะ ถ้าไทยทานกระเทียมสดบ่อยๆจะรู้เลยว่ามันแสบมันร้อนกระเพาะของเรามาก คราวนี้เรามาดูต่อแล้วอะไรล่ะอาหารชนิดที่ 3 ที่เราจะต้องรับประทานเพื่อลดความดันมาดูกันเลย 3. กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงพี่ปลาบอกเลยว่ามีสรรพคุณที่เรียกว่ายอดเยี่ยมมาก กระเจี๊ยบแดงมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ โดยวิธีการรับประทานให้ใช้กลีบแห้งต้มน้ำเป็นชากระเจี๊ยบดื่ม นอกจากนั้น กระเจี๊ยบยังช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไข้และช่วยแก้อาการร้อนในได้อีกด้วย แต่ข้อที่สำคัญ เวลาที่เราทานน้ำกระเจี๊ยบอย่าใส่น้ำตาลมากเกินไปเพราะมันจะหวานหวานและที่สำคัญมากๆโรคเบาหวานจะถามหาคราวนี้เรามาดูแล้วผักต่อไปล่ะคะที่เราควรจะรับประทานเพื่อช่วยลดความดันโลหิตสูง ข้อที่ 4 มะรุมมะรุมแค่พี่ปาพูดอย่างนี้ก็นึกถึงแกงส้มมะรุมแล้วใช่ไหมมาฟังพร้อมพี่ปาเลยว่ามะรุมดีอย่างไร แน่นอนค่ะ ประโยชน์ของมะรุม 1. ใช้รักษาอาการหวัดมะรุมใช้รักษาอาการหวัดได้ด้วยเหรอจริงหรือจริงเรามาฟังกันเลยมะรุมใช้รักษาอาการหวัดแก้ไอสำหรับผู้ที่มีอาการหวัดไอเรื้อรังมีอาการภูมิแพ้ เพราะมะรุมอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง จึงสามารถบรรเทาและรักษาการไข้หวัดและการไอได้ 2. โรคขาดสารอาหารมะรุมช่วยในเรื่องโรคขาดสารอาหารเหรอคะ แน่นอนเยี่ยมจริงๆมะรุมนำมาใช้รักษาโรคขาดสารอาหารในเด็กได้ โดยจะทำให้ร่างกายมีความสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น เพราะในมะรุมมีสารอาหารหลายชนิด จึงสามารถทดแทนสารอาหารที่ขาดไปได้ แต่ทางนี้ต้องรับประทานอาหารอื่นๆ เพื่อเสริมแร่ธาตุสารอาหารให้เพียงพอ 3. รักษาโรคออกเลือดตามไรฟันอุ้ยใครเป็นต้องมากินมะรุมมะรุมมะรุมอย่าพลาด แน่นอนเลย เพียงนำใบมะรุมมากินเป็นประจำ โดยอาจนำมากินสดๆ หรือนำมาประกอบอาหารก็ได้ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเหงือกและฟัน จึงไม่ทำให้มีเลือดออกตามไรฟัน ข้อที่ 4 รักษาโรคเบาหวานโรคเบาหวาน โอ้โหสุดยอด พี่ปลาบอกเลยว่าสรรพคุณของมะรุม ในการควบคุมระดับของน้ำตาลในเลือดและลดระดับน้ำตาลให้น้อยลง จึงช่วยบรรเทาและชะลออาการของโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี ส่วนในคนปกติเมื่อรับประทานมะรุมเป็นประจำ จะช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้ 5. ลดระดับความดันโลหิตสูง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ใครที่เป็นความดันโลหิตสูงแนะนำเลยแกงส้มมะรุมแกงส้มมะรุมสุดยอดจริงๆ ข้อที่ 6 ลดระดับไขมันในเลือด พบว่ามะรุมช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ แต่หากจะรับประทานเพื่อเป็นยาระบายมะรุมไม่เหมาะสมเลย ข้อที่ 7 บรรเทาอาการปวดบรรเทาอาการปวดมะรุมช่วยบรรเทาอาการปวดได้ยอดเยี่ยม แน่นอนไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลังปวดตามข้อหรือปวดส่วนไหนของร่างกายก็ตาม มะรุมจะช่วยลดอาการปวดตามกล้ามเนื้อและกระดูกได้เป็นอย่างดี รวมถึงช่วยลดอาการอักเสบได้ดีด้วย ข้อที่ 8 กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้สุดยอดมะรุมกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ มีสรรพคุณในการบำรุงเลือดจึงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้เป็นอย่างดี ทั้งยังสามารถใช้รักษาอาการของโรคโลหิตจางได้อีกด้วย 9. บำรุงร่างกายโอ้โหมะรุมบำรุงร่างกายได้ยอดเยี่ยมที่สุด การรับประทานมะรุมเป็นประจำจะช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายให้เป็นปกติทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเกิดความผ่อนคลายพร้อมยังช่วยซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอหรือบอบช้ำให้ฟื้นฟูและกลับมาทำงานได้อย่างเป็นปกติและรวดเร็ว ข้อที่ 10สายตาล้าสายตาล้าเราไม่เชื่อเลยว่ามะรุมบำรุงสายตาได้สุดยอดจริงๆบำรุงสายตามีวิตามิน A สูงมากจึงสามารถใช้รักษาการผิดปกติที่เกี่ยวกับดวงตาได้ ทั้งยังช่วยบำรุงสุขภาพดวงตาให้แข็งแรงป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา รวมถึงโรคต้อในตา โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานจ้องหน้าจอคอมเป็นเวลานาน ซึ่งอาจทำให้ดวงตามีอาการเหนื่อยล้าตาแห้งและพร่ามัวได้ 11 บำรุงผิวให้สวยใส มีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มกระจ่างใส ผิวเนียนดูอ่อนเยาว์แล้วก็ปราศจากริ้วรอย โอ้ยมันสุดยอดจริงๆ พี่ปลาบอกเลยว่าการบำรุงผิวพรรณตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก หลายคนก็อยากให้เราดูสวยดูจาก เรียกว่าสวยตลอดกาลเพราะฉะนั้นมะรุมคือคำตอบ ให้เราสวยจากภายในสู่ภายนอก รีบหามะรุมมาทานกันนะคะ แล้วเราจะไม่ผิดหวังเลย แน่นอน ข้อ 12 ต่อต้านมะเร็ง ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในมะรุม จึงสามารถต่อต้านการเกิดมะเร็ง และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้อย่างดีเยี่ยม คราวนี้เรามาดูเลยว่าไอเดียการใช้มะรุมเพื่อสุขภาพมีอะไรบ้าง โอ้โห เราจะได้นึกออกว่าเฮ้เราจะทานมะรุม เราจะใช้มะรุมเพื่อสุขภาพของเราอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย แน่นอน ไอเดียการกินมะรุมเพื่อสุขภาพมีดังนี้ เราบอกเลยว่าเรานำมะรุมมาต้มกับน้ำและดื่มเป็นประจำช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้าย ส่วนผู้ป่วยโรคมะเร็งการดื่มน้ำมะรุมควบคู่ไปกับการรักษาทางการแพทย์ จะทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูเร็วขึ้น และก็ช่วยชะลอการแพร่กระจายของโรคได้ นอกจากนี้ แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เรานำเปลือกมะรุมมาสับเป็นชิ้นเล็กๆนำมาทำเป็นลูกประคบโดยการนึ่งให้ร้อน จากนั้นนำมาประคบให้ทั่วตามบริเวณที่มีอาการปวดเพียงเท่านี้ ก็จะช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ช่วยให้เรานอนหลับง่ายขึ้น นำดอกมะรุมมาต้มกับน้ำแล้วก็นำมาดื่มเป็นประจำ สังเกตได้ว่าอาการนอนไม่ค่อยหลับจะค่อยๆหายไป แล้วเราจะนอนหลับได้สนิทมากขึ้น นอกจากนี้แก้โรคผิวหนัง น้ำมันสกัดจากเมล็ดของมะรุมนำมาใช้ทาบริเวณผิวหนังที่มีอาการ จะช่วยแก้ผิวแห้งและรักษาโรคเชื้อราบนผิวหนังได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้พี่ปลายังจะบอกเลยว่าทำให้ผิวพรรณของเรามีความนุ่มชุ่มชื้นและมีสุขภาพผิวที่ดีอีกด้วย อ้าวแล้วช่วยอะไรอีกช่วยขับลม นำเปลือกต้นมะรุมมาต้มกับน้ำสะอาดแล้วนำมาดื่มเป็นประจำเช้าเย็น เพื่อช่วยขับลมทำให้เรอและช่วยคุมธาตุอ่อนได้ นอกจากนี้พี่ปลาบอกเลยว่าแก้อาการผมร่วงโอ้โหสุดยอดเลย น้ำมันมะรุมมานวดให้ทั่วศีรษะเป็นประจำ จะทำให้อาการผมร่วงลดน้อยลง พร้อมกับบำรุงรากผมให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เป็นผลให้เส้นผมของเราแข็งแรงมากกว่าเดิม นอกจากนี้พี่ปลายังอยากจะบอกเลยว่า น้ำมันมะรุมหรือใบมะรุม ช่วยลดความดันโลหิต ลดความดันโลหิตสุดยอดเลย น้ำมันมะรุมใบมะรุมสดๆนำมาตำคั้นน้ำผสมกับน้ำผึ้งกิน หรือนำยอดและราก มาต้มน้ำดื่มเดือนละ2 ครั้งเช้าเย็นสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยมะรุมและสารอาหารต่างๆ หรืออาหารทั้งหมด 4 ชนิดมีประโยชน์มากมายอย่าลืม สัตว์มาทานกันเพื่อสุขภาพของเรา แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน